ครับผมนะครับก็ขอกราบคำว่าสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับรีวิวนะครับคุณภาพเสียงนะครับเป็นชุดนะครับตู้ลำโพงบลูทูธสิบนิ้วนะครับกลาง หกจุดห้า นิ้วนะครับผมตัวนี้ก็เป็นชุดมีแบตในตัวนะครับตัวนี้ก็จบไปที่ราคานะครับ หกพันห้าร้อย นะครับผมรวมส่งนะครับตัวนี้นะครับผมนะครับขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัด ปทุมธานีนะครับโอเคครับผมนะครับในชุดคาราโอเกะของเราก็ทำให้เบ็ดเสร็จในประมาณนี้เลยนะครับตู้ตัวนี้นะครับน้ำหนักรวมประมาณนะครับยี่สิบกิโลกรัมนะครับความกว้างยาวอยู่ที่ห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับความสูงอยู่ที่สามสิบหกเซนติเมตรนะครับผมความลึกนะครับจากด้านหน้าไปด้านหลังอยู่ที่สี่สิบสามเซนติเมตรนะครับน้ำหนักรวมไม่เกินยี่สิบกิโลนะครับยกได้นะครับผมนะครับแต่ค่อนข้างที่ใหญ่พอสมควรนะครับถ้าท่านใดรับได้นะครับชุดนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับคุณภาพเสียงดีนะครับผมนะครับหรือจะเพิ่มเติมอัปเกรดยังไงก็คุยกันได้ทุกแนวนะครับตัวนี้ลูกค้าก็จบไปที่ หกพันห้าร้อย นะครับรวมแบตในตัวนะครับตัวนี้ครับผมเป็นชุดคาราโอเกะสิบนิ้วนะครับ โอเคครับผม นี่ก็คือเป็นระบบเสียงไมค์นะครับที่ผม เสียบไปลองนะแต่ชุดชุดชุดตู้ของเราไม่มีไมค์ให้นะครับผมนะครับแต่พร้อมใช้งานนะครับโอเคครับผมนะครับลูกค้าก็ต้องไปซื้อไมค์อีกนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงไมค์สดๆเลยนะครับผม เราทดสอบนะครับเราทดสอบเช็ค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  เราทดสอบเราทดสอบนะครับ เสียงไมค์ดีนะครับตัวนี้ใช้งานออกงานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับผมนะครับเสียงไมค์ได้ชัดเจนนะครับเสียงดีคุณภาพดีนะครับเราทดสอบเราทดสอบเราทดสอบเราหนึ่งสองสามสี่เช็คสวัสดีครับ สวัสดีครับเราทดสอบนะครับเสียงดีครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาชมนะครับคุณภาพเสียง ดนตรีกันเลยนะครับผมเอาแนวมันๆนะครับวันนี้ ชุดตู้นี้นะครับก็จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จแบตนะครับแบตเตอรี่นะครับในตัวนะครับตัวนี้ก็มีให้เรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ชาร์จแบตนะครับ เดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงเลยครับ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้เลยครับผมคุณภาพเสียงนะครับ ถูกใจแน่นอนนะครับในชุดนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นชุดที่ผมทำนะครับค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับที่ลูกค้าซื้อไปนะครับโอเคครับผมนะครับก็ตัวนี้นะครับ ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับผมนะครับลูกค้าก็ได้เปลี่ยนจากเสียงเข้านะครับให้เป็นเสียงออกนะครับอ่าก็ทำให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าจะเอาไปพ่วงต่อกับตู้ที่ลูกค้ามีอยู่แล้วนะครับผมนะครับโอเคครับผมขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดปทุมธานีเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่ให้ความเชื่อมั่นนะครับผมนะครับยังไงท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมนะครับไม่ทำไม่เป็นไรนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับถ้าชอบผลงานนะครับผมนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ผมก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ